สบายดีทุกท่านที่ติดตามส่องสนะิบไ h ชาแนลเนาะคือเราสีมาแจ้งข่าวให้กับทุกคนนะว่าคาราเกะที่ทุกคนเข้ามาเนาะเอออาจจะบุได้ลงไปไว้นี่นะเพราะว่าคีย์บอร์ดห้องมีปัญหาเนาะคือลูกตัวนี้มันบค่อยดังเนาะมันด,ดังได้บวดัดได้เนาะนะ บางเทือกก็ดังบางเทือกบูดังเนาะ,ะเดกาซีเอาเข้าฮานไปไว้เนาะอ่ากรเลยมาอยากมาแจ้งให้ทุกคนได้หู้เนาะช่วงนี้บูเห็นลงคลิปกับขออภัยเนะากกะแต่กาซีพยายามเนาะแปลงให้ไวที่สุดในระหว่างนี้การทุกคนอยากใครอยาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังก็แจ้งมาได้เนาะอ่ะาเฮากะช่วงนั้นกับบูมีโทรศัพท์ดีได้เนาะกาหาก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้มาคลิปให้ทุกคนเนาะอยากหูคลิปเกี่ยวกับอีหยังเนาะเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับ ยังต,งต่างๆเนาะคอมเมนต์คลิปนี้เนาะบอกกันมาได้คลิปอ่ะลูกอื่นมันได้หมดเนาะทุกคนเนาะนี่เนี่ยลูกนี้เนี่ยไม่ได้ลูกเอ่อล,ลูกซ่อนเนาะลูกเดียวเนาะได้ พาติดตามเราด้วยทุกคนเนาะเดี๋ยวเชลเข้าห้างในวัยนี้เนาะยังบูมีงบเท่าตอนนี้ขอบใจทุกคนหลายเนาะที่อยู่วนกันมาฮอตเจ็ดร้อยคนแล้วเนาะโอ้ขอบใจหลายอยากให้เฮ็ดคลิดกกับอย่างกับคอมเมนต์มาได้ได้วทุกคนอยู่ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวเชวเข้าห้างเนาะคีย์บอร์ดนี่บูได้ละมาจะฟุ้นเข่าเนาะกลับบ้านบูได้เอากลับนำ อานะทุกคนเนะคลิปนี้กัมีซ้ัมนี้เนาะอยากมาบอกทุกคนให้ทุกคนโหเนาะเออยานทุกคนถ่า <c oughs> คนที่เขามาเขาติดนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวอา่าแปลงคีย์บอร์ดแล้วเนาะเดี๋ยวเสียลงให้ไว้ที่สุดเลยขอบใจหลาย